น้องเกรซ น้องกอย รีวิว ขนม ของเล่นเย้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมวันนี้มันเหนื่อยเหนื่อยเอาแบบตื่นเต้นตื่นเต้นกับเขาหน่อยดิ
เอามาอีกทีหนึ่งเออนี่มันอะไรนกหวีดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะวันนี้จะยังไงคะวันนี้มีอะไรมา
อ่าโอเค
นี่เย้จริงจังมาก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 
รีวิว ไหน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 เอามาดูสิเอาเอายกขึ้นมาดูหน่อยสิโอ้หมุนนิดหมุนโอ้เบียร์จริงจังคืออะไรเบียร์เบียร์เบียร์จริงๆเหรออืม
เบียร์ของเอา
<laughs> เอาเบียร์ของเล่นใช่ไหมอ่ะ
แล้วก็มีให้ลุ้นด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนจะไปขั้นต่อไปนะคะ
อ่ะ
เรามาประกาศผลรางวัลก่อนค่ะที่เราติดค้างประกาศผลอะไรไว้นะ
น้ำขนม ของ ใส่ไหม
ขนมสายไหมญี่ปุ่นอ่า
สายไหมอ่า นี่
เลือกมายังคะ
เรียบร้อยแล้ว
น้องเกดเลือกไว้แล้วนะคะเป็นเอ่อน้อง
อ่า น้องอะไรคะ
น้องช่องเอลซ่าโชว์ Artist and Arm ชื่อว่าหนูอยากได้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะอ่าจัดไป
อ่าเขียนว่า โอเคจัดไป
ส่วนอีกคนนึงนะคะ เป็นอ่าน้อง DIY 5 minute DDD นะคะ อยากได้ค่ะ อยากเอาไปเล่นกับน้อง
โอเค
ได้ไหมคะ โอเค จัดให้สองคนเลยค่ะ
เอ่อติดต่อยังไงคะ
ติดต่อทาง inbox ด้านล่างนี้เลยนะคะ ที่เพจ 2Madames จ้า อ่า นี่ต่อไป
แล้วก็เสร็จ
อย่าลืมอย่าลืมมารายงานตัวนะ
ใช่ ถ้าไม่รายงานตัวนะอด
เอออดนะอดนะ
ต่อไปหนูก็จะมาบอก บอกส่วนผสมแล้วนะ
โอเคโอเคมีอะไรคะมีน้ำ
ก็จะมีน้ำน้ำแข็งน้ำแข็ง
โอเคแล้วก็มีขนมใช่ไหมคะอ่าโอเค
อ่า อ่าขนมอธิบายก่อนสิว่ามันคืออะไรยังไง เอาเขาเอาแบบให้เพื่อนๆเข้าใจ
ข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นลายให้สุ่มเอาเองสี่ลาย
อ๋อเป็นยังไงนะคะสุ่มแปลว่าอะไรอ่ะอ๋อข้างในไม่รู้ว่าเป็น
สุ่ม ไม่รู้
คือข้างในอ่ะไม่รู้ว่าแก้วไหนแกะออกมาเหมือนลุ้นของชิงโชคอะไรประมาณนั้นก็จะได้ลายไหน
อะไรใช่ไหมอ๋อโอเค อ๋อเข้าใจละอ่าอ่าแล้วไงคะ
เนี่ยมีลายให้เลือกให้สะสม
แล้วก็มีมีขั้นตอนอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ใช่
โอเคซึ่งเดี๋ยว
ขั้นตอนแรกก็จะมีแก้วแล้วก็ผง
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำให้ให้ดูเลยเนาะ
เราทำไปอธิบายแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาม่าไม่เข้าใจว่าทำไมมันจะต้องเป็นเบียร์ชินจัง
เออเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าพ่อชินจังชอบกินเบียร์ไง
ทำไม
อ๋อโอเค
จริงเหรอ อ๋อแต่เด็กๆกินได้ไหมเบียร์ไม่ควรกินถูกไหม
นี่ไงเราก็กินแบบที่มันเป็นขนขนมของ
ขนม
อ๋ออันนี้มันเป็นเหมือนทำหลอกๆ
เล่นแทนเนาะ
อ่าโอเคแล้วเข้าใจแล้วมาม่าก็งงอยู่นานเกดบอกว่าเบียร์ชินจังเบียร์ชินจังมาม่าก็แบบ
อ่าอ่า อืม
จะกินทำไมเนี่ยเบียร์
หนูซื้อมาจากร้านชวา
อืมอืม
อ่ะแกะเลยค่ะ
แต่พี่สอบไม่ได้ซื้อมาจากร้านชวาแมวมันคนละเรื่องกันไหม
อ่าอ่าได้ยัง
มีแค่นี้
มีอะไรคะมีอะไร
มี มีแก้วกับผงมี
อืม
แก้วกับผงมีแค่นี้
แค่นี้
อ่ะ ขั้นตอนต้องทำยังไง ไหนแก้วลายอะไร แก้วลายอะไรคะ
ไหนชูแก้วให้ดูหน่อย
อย่าเต้น อย่าเต้นเวลาชู
อ่าอ่าโอเคนี่อุ้ยแก้วพ่อแม่ลูกชินจัง
ใช่ลาย
แล้วสรุปแล้วเราได้ได้ซองอะไรล่ะ อืม
ได้ซองอะไรแปลว่าอะไร
เอามันที่ให้เลือกสี่อันน่ะ
ไม่ใช่
นี่ไง
คือแกะออกมา
สุ่มไง
มันก็จะเป็นแก้วลายต่างๆใช่
อ๋อแก้วลายไหนก็ไม่รู้โอเคเข้าใจละอันนี้ก็ได้
โอ้
เออถ้า
แล้วก็ได้
สีน้ำเงิน
ใครถ้าใครอยาก
สัก
แล้วก็
สะสมให้ครบสี่ลายก็ซื้อหลาย ๆ ซองก็แต่ก็อาจจะซ้ำกันได้อะไรประมาณนี้
ใช่แล้วก็มีซอง
อ่าอ่า
อ่า
โอเ
น่ารัก
วิธีทำน้องเกดอ่านดูซิต้องทำยังไง
ค
ต้อง
มีแก้วกับมีซองมาแล้วนะคะ
แล้วก็
แล้วก็เตรียมน้ำกับน้ำแข็ง อ่ะขั้นตอนที่หนึ่ง
ใส่
ให้
ใส่น้ำลงไป
ลงไปถึงขีด
อ่า เทน้ำอ่า
นี่
อ๋อไม่ใช่เขามีบอกว่าหนึ่งร้อยมลในนี้
นะขีดนี้ขีด ขีดนี้
อ่ะขีดกลางอ่ะเทเลยค่ะ
เทลงไปเรียบร้อย
ยังเลย
โอ้โหสนุกมากเลย
อ่ะน้องเกดเทค่อยๆเท
ยัง
โอ้โหสนุกมากมากเลย
ยัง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 
อ่า เสร็จแล้ว
เต็มโอ้โหโหมากเลย
ครบแล้วหนึ่งร้อย
พอแล้ว อ่ะ
แล้วทำไงต่อ
อ่ะเทน้ำแล้วใช่ไหม
ฉีกซอง
ยังไงต่อ
แล้วก็เท
ซองแล้วก็เทผงลงไปอ่ะ
เตรียมซอง
อ่า
เราเดินค่อยๆ คือเกตกระจุยอย่างนี้มันจะหกหมดเลยเข้าใจไหมเวลาฉีกอะไรที่มันเป็นผงผงต้องค่อยๆฉีก
อ่าฉีกแล้วค่ะ
เข้าใจไหมคะ
แล้วไงคะ
ก็เทลงไป
แล้วก็เท
อ๋อหอมเหรอ
หอม
อ๋อเทลงไป
หอม
โอ้โห เป็นเบียร์แล้วเหรอ
ยัง
เอายังเหรอ อ๋อแล้วยังไงคะ
วันนี้ไงมันฟูแล้วมันฟูแล้วป๊าป๊าดูข้างหลังดิ
ต้องเอาช้อนต้องเอาช้อนป่ะ
มันฟูแล้วอ่ะ
โอ้ยเหมือนเบียร์เลย โอ้
เฮ้ยมันฟู
เหมือนของจริงเลย
เต็มตัวมันจะระเบิดแล้ว
โอ้ ให้มันละลายก่อนใช่ไหม
โอ
แล้วยังไงอีกอะ
้
กิน
นี่เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงเห็นไหม
ใส่น้ำแข็งเปล่าใส่น้ำแข็งเปล่า
ฟองมันก็ค่อยๆขึ้นสูงขึ้นฟ้ามาแล้วฟ้ามาส่องไว้ส่องไว้
เอ้ ยเตรียมตัว
โอ้
โอ้นี่มาแล้ว
อืม
สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เหมือนแบบเหมือนฟองเบียร์สดเลย
อ๋อ แล้วไงแล้วเอาน้ำแข็งมาทำอะไรอ่ะ
ก็ทำยังไงต่ออ่ะใส่น้ำแข็งเขาบอกว่าให้ใส่น้ำแข็งแค่สองก้อนแล้ว เนี่ย ขั้นตอนที่สามมันก็ค่อยๆฟู ขั้นตอนที่สี่ใส่น้ำแข็งค่อยๆหย่อนหย่อนอย่าตกทิ้งตุ่มลงอุ้ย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 
อุ้ย ล้นแล้วอ่ะ พอแล้วมั้งก้อนเดียวพอแล้ว ไม่จำเป็นหรอก
ดูดไงกินฟองอ่ะเร็ว
อ๋อ เดี๋ยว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 โอ้โห เป็นไงอ่าลองชิมดูอ่าแล้วเราก็ได้เบียร์มาแล้วนะ
ๆ
เบียร์จินจาง
ไหนลอง
จะกินเลยไหม
เขาบอกว่าให้ใส่สองก้อนไม่ใช่เหรอ
อ่าใส่สองก้อนด้วยเหรอให้ความเย็นไงให้ความเย็น
มัน มันล้นอ่ะ แต่เราใส่น้ำเย็นไปแล้วอ่ะ
อุ้ย เอาก้อนเล็ก ๆ ได้ไหม
โอ้ ยดูดูดู
โอ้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 
อยู่ที่
เป็นไงบ้าง
กดติด
เป็นไง อุ้ย <laughs> หนวดขาวเลย เอา
อ่ะอยู่
กายเป็นไง เล่าให้ฟังหน่อย รสชาติมีรสอะไรบ้าง
ฟองมันแบบนุ่มๆอ่ะ
ยังไม่ได้กินโดนน้ำเลย มาม้าลองชิมอ่ะ
อ่ะเกนชิมก่อน แล้วบอกเพื่อนๆว่าน้ำอ่ะ เป็นรสอะไร
อืม
รสอะไร
อะไร
เปรี้ยวๆหวานหวาน
อ่ะกายชิมบ้าง
จะไปเลย
เหมือนสไปซ์เลย
เออ เหมือนสไปซ์เลย โอ
ไม่ข้มใช่ไหม
ไม่ขม
แต่มันไม่ใช่เบียร์จริงไงคะ
เออ
มันเป็นเบียร์หลอกๆ
อ่า
แต่ว่าสีเหมือนน้ำเบียร์มากเลยนะแล้วก็มีฟองแบบว่า
ใช่ใช่ อืมมามาชิมมั่งมาม่าเมาแล้ว
อ่ะ
เด็กๆเมาหรือเปล่า
เมาละ
มาไม่
เออ
อร่อยดีนะคือแบบว่า
อร่อยดีใช่ไหม
รสแบบมีกลิ่นเปรี้ยวๆเหมือนกลิ่นเลมอนนิดนึงอ่ะ
เออ
แล้วก็น้ำซ่าๆ
โอเค
แต่สีมันเหมือนเบียร์มากเลยนะคะ
โอ้โห ติด
เออ
โอ้โห เก็บออกมาแล้ว
อ่าอ่ะกินอีกกินอีก
อืม
น้ำอัดลม
เหมือนเหมือนสไปซ์เนาะอารมณ์เหมือนสไปซ์อ่ะซื้อได้ที่ไหนราคาเท่าไหร่
เอากินกิน ใช่
ซื้อหรือซื้อจากร้านชวา
โอเค ราคาเท่าไหร่คะ
อ่า ราคาเท่าไหร่นะ
ร้อยกว่าบาทปะ
ร้อยกว่าบาทจำไม่ได้แน่นอน
อ๋
แต่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
อ
แล้วก็จริงๆ ไม่ได้ซื้อได้แค่ร้านชวานะ พวกร้าน ร้านขายขนมญี่ปุ่นนำเข้า
ขายของขนมญี่ปุ่นเยอะแยะใช่ไหมมีใช่ไหม
แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างวิลล่าอะไรพวกเนี้ยมีหมด
อ๋อมีหมดเลยนะ
เดอะมอลล์ก็มีแต่ต้องหาเอานิด
อ๋อ
ดูน้ำฟอง
นึง
โอเคอ่ะโอเค วันนี้ก็ขอปิดรีวิวดีกว่านะอ่ะ bye bye ก่อนนะเอ่อ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กันนะครับ
สับสับหมู
สับหมูสับตะไคร้อ่ะ <laughs> เออ bye bye
ป๊าป๊าก็ตัวเหมือนอ้วนเหมือนหมูเลย
เอ้ย
ขอสับป๊าป๊าได้ไหม
เอ้ย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ
อ๋อ
ที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย